อันนี้เมนูต่อไปนะครับผมจะเตรียมคือผัดตับกับตะไคร้นะครับ ก็จะมีวัตถุดิบเราเนี่ยมีตับนะครับแล้วก็จะมีนี่ก็เครื่องปรุงครับ อยู่นี่ครับ มีน้ำหอมนะครับ อะไรวะ
กระเทียม
กระเทียมครับแล้วตะไคร้แล้วก็พริกไทยนะครับแต่ป่นก็ได้เม็ดก็ได้นะครับแล้วก็กะทินะครับหัวกะทินะ แล้วก็อันนี้มีดนะ ไว้สับ โอเคครับ รอดูเมนูต่อไปครับพบกันในโอกาสหน้าครับ coming soon โอเค เมนูต่อไปนะครับ ผมจำเป็นต้องใช้ครกนะครับเมนูต่อไป วัตถุดิบเราก็มีนะครับ ตับผสมเนื้อนะครับเพราะว่าตับดูจะน้อยไปแล้วก็นี่ กะทิยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็พริกสวน ขี้หนูสวนนะครับแล้วก็เนี่ยหอมกระเทียม แล้วก็ตะไคร้นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็มาโขลกกันก่อนนะครับ โดยการใส่ ลงไป แบ่งนะครับแบ่งนะครับไม่ใส่ทีเดียวมันเต็มนะครับแบ่งไป แล้วก็ ผมแกะไม่ออกใส่มีดดีกว่าเนี่ย พริกขี้หนูสวนนะใส่ลงไปได้เลย ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่ไปนะครับเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยแล้วกันนะใส่ไป เอาเงี้ย โอเคครับพอ คิดว่าน่าจะ โอเค มันมีสองครกนะครับผมก็จะเริ่มตำนะครับอันนี้เก็บก่อนนะ โอเคครับ เราเรียกเมนูเมียรักนะครับอย่าทำให้เมียกินบ่อยนะเมียจะหลงรักนะครับ
แล้วลายเกอร์
จากนั้นเราก็ ใส่เกลือลงไปนะครับประมาณสักครึ่งช้อน แล้วก็ แต่ทำให้เมียน้อยกินได้ เมียน้อย อันนี้ล้อเล่นนะ เมียน้อยเป็นคนเมียคนเดียวนะครับ นี่ เราไม่จำเป็นต้องเอาแบบละเอียดมากนะครับ เพราะว่าเราจะเอามันไปคลุกกับเนื้ออาหาร แล้วผมยังขาดอยู่อย่างยังไม่ได้ใส่นะครับพริกไทยนะ
โอ้ย
เดี๋ยวผมใส่ทีหลังนะ
เจ็บ
เติมไปตามอีกนะครับ ผมหายครับพริกหายครับ พริกปีนะครับ พอครับ คั่วมันออกมั่งก็ได้ครับ ไม่ต้องพิถีพิถันมากนะครับอาหาร แต่กินเองพิถีพิถันมากบางทีก็ไม่อร่อยนะครับ แต่ทำอย่างเงี้ยครับ ก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับ โอเคครับมาต่อนะครับ
ผักคลิป
ผมไม่เติมพริกไทยนะครับผมจะเติมพริกไทยลงไปนะครับ เทลงไปเลยได้เลยนะครับเยอะก็ยังดี
อ้อ
ไป
โอ้
พริกไทยหอมๆนะครับหลังจากนั้นนะครับผมจะเอาไป คั่วโดยการเติมน้ำมันลงไปก่อนนะยี่ห้ออะไรก็ได้นะได้หมดนะอันนี้ขวดใหม่นะครับเปิดใหม่เลยนะครับ มันไม่ใช้นะครับยังไม่ได้ใช้นะครับ
เจ็บ
แห้งก่อนนะครับ วัตถุดิบเรามาแล้ว คั่วนี่หอมก่อนนะครับ คั่วเครื่องเทศเครื่องปรุงนี่นะครับ เติมลงไปเลย เติมเยอะมากนะครับ เอาแค่พอคลุก ผมก็จะคลุกเคล้ากันก่อนนะครับ ไม่ต้องให้มันละเอียดมากนะครับเวลา ตำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไว้เคี้ยวมั่งนะครับมีฟันก็เคี้ยวบ้างนะครับ
USA
โอเคนะคั่วไปสักพัก เริ่มหอมแล้วก็กระลักกระลักแล้วนะครับ จากนั้น มาแล้ว ของดีนะของดีนะขออนุญาตวางนะไม่เป็นไรนะ นี่คั่ว ก็เริ่มเอามาใส่เนื้อมาเลย
ไอ้บอกว่าเหนื่อยได้มั้งอะ
นี่ หมู สับนะครับนี่ครับเห็นไหมพอดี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 ครับ จากนั้นพอได้ที่นะครับ พอเริ่มแสบคอแล้วนะครับ ก็ใส่กะทินะครับ เทใส่ลงไปได้เลยครับ เนี่ย เทให้หมดไปเลย เดี๋ยวนะเนี่ย
อุ้ย
สุดยอดจริงๆนะครับเนี่ย
ไอ้ไรวะ หนูว่าจาวันเลย
เราก็คั่วไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะแห้งนะ
โอ้ยเชี่ย
ก็เอาเลยก๋วยจ้า
กล่าวไม่ได้เหรอใต้คลิปอยู่แล้วนี้
สวยงามไหม เลย นี่ไงครับเริ่มหอมเข้ามาแล้วนะครับ มีความหอมนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเริ่มเดือดปกกักปกกัก เห็นไหมครับ ความหอมเข้ามาแล้วนะครับจากนั้นนะครับ เครื่องปรุงเรามาเลยครับเราทำแบบบ้านๆนะเราไม่สนใจแล้วทั้งนั้นนะครับ เราทำแบบบ้านๆเราครับเราก็จะใส่ขนองลงไปครับ ประมาณสักก้อนครึ่งนะครับ เนี่ยใส่ไปเลยครับ รับประกันนะครับว่า อร่อยมหาปลัยครับ เมนูเมียนะครับเมนูเมียนะครับ อยากจะได้เมียกินบ่อยนะเมียจะรักนะครับ เกลือนี่ไม่ต้องใส่เยอะก่อนนะใส่พอประมาณก่อนนะกะเอานะครับเพราะว่า เราจะต้องช่วยเติมไปเรื่อยๆไม่งั้นมันจะเค็มนะครับหลังจากมันแห้งนะครับ น้ำตาลทรายเนี่ยเรากะเอาก็ได้ครับ เราเติมทีเดียวก็ได้น้ำตาลทรายผมว่าผมจะใส่ประมาณช้อนนะครับ แนวตอนนี้ใส่ไปเลยครับก็โอเคแล้วครับ โอ้ย ปิดฝาปิดกล่องนะครับ ใส่แล้วก็อยู่ในภาชนะสะอาดนะปิดแค่เรียบร้อยครับ โอเค เราก็คนนะครับ
ปากกิ๊บ เอาปากกิ๊บอย่าเพิ่ง
คนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะ แห้งแล้วก็ดูดีมีชาติตระกูลนะครับ ใครจะใส่น้ำตรงน้ำปลาได้หมดครับ เดี๋ยวหาว่าผมไม่ใส่ฝาเขียวกับน้ำตาลผมใส่นี่ก็ได้ ฝาเขียวมาแล้ว
อย่า
นี่ปากประมาณนี้
เชียบไปนะ
หอมๆนะครับ เนี่ยนิดๆนี่ก็ได้ครับหอมครับได้ครับได้อยู่ครับ ผมไม่ใส่น้ำตาลใส่หน่อยๆก็ได้ เนี่ยใส่ได้โอเค ใส่ได้เยอะนะครับเดี๋ยวเค็ม ผงนัวลงไปแล้วเอาเท่านี้ก็พอนะ
โอ้
เราก็จะเริ่มได้
โอ้ย
เนื้อที่ ระวังมันกระเด็นด้วยนะมันกระเด็นจริงนะอันนี้
กระเด็นใส่ตากลอง
กล้องโดนไปหลายดอกแล้ว กล้องไม่ระวังนะครับเราก็เตือนนะครับ เตือนผู้ประสบเหตุนะครับ อร่อยแน่ครับ เอาสักประมาณเท่านี้นะ ผมรับประกันว่าอร่อยครับ ชัวร์ครับชัวร์นะครับ โอ้โหมากันเลย นะครับ
โอเค
ผมว่าพอแล้วนะครับเนี่ย
เดี๋ยวโจ้ค่ะ
เมนูตับผัดนะครับผัด ตะไคร้ผมนะครับก็เรียบร้อยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะใส่จานนะ แล้วก็มาชิมกันนะครับ เก็บตรงนี้ก็ได้ นะ แล้วก็เมนูบ้านๆเรานะครับกลิ่นหอมมากครับ โอ้โห นี่ครับดูครับ นี่ครับ ลงทุน100ครับ อร่อยเชียวอร่อยจังนะครับ อร่อยเหาะนะครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห
ใครใหญ่เลยมึง
ไป โอ้ย เรามาชิมนะครับเครื่องปรุงนี่ถึงอย่างแรงพี่น้อง ถึงเครื่องปรุงอย่างแรงนี่ ชิมก่อนนะ อร่อยอร่อย มา